ครับสวัสดีครับเชิญมาครับนำทางจะซ่อมแอร์ SAIJO DENKI นะ 13600 BTU เนาะ SAIJO รุ่นก็นี้ รุ่นก็จะยาวๆหน่อยนะ SAIJO SJ CW 18 8 1816 A นะครับ ยาวๆแล้วกัน มีปัญหาเปิดทำงาน บางทีหลอด LED กระพริบนะครับ แอร์เย็นกล่องตัดไม่ทำงานนั่นเอง 410 เสียงคอมทำงานไม่เย็น นี่นะครับ นี่พัดลม ระบายความร้อนไม่ออกนะ วานเฮียกดปิดรีโมทก่อนครับเฮีย กดปิดรีโมทก่อนนะครับ เดี๋ยวต้อง แกะเช็คกันนะ อาการเย็นน้อยนะ หรือเปิดไปสักพักก็ไม่เย็นนะครับ ระบายความร้อนไม่ออก เดี๋ยวผมแกะดูตัวเอาจับกระแสแอมป์ดูอีกทีนะ แกะฝาละ ตัวนี้เป็นแม็กเงียบ เข้าปลาอยู่นู่นนะ ด้านใน ค่าเท่าไหร่ไม่รู้ ต้องปิดไฟทีเดียวดีครับ เปิดแอร์ทีครับ ตั้ง20 แอมป์เดี๋ยวเปิดยังไง เปิดแอร์ที10 แอมป์ยังไงมั้ง จับผิดเส้นแล้วอ่ะ เส้นนะ6 แอมป์ 6.12 นะครับ ก็จะกินแอมป์เยอะนะครับ ถ้าหมุนเบา ประมาณนี้ โอเคแอมป์ จะขึ้นเรื่อยๆนะครับ 6 แอมป์ 7 แอมป์ เรทสูงสุด 5.21 โอเคกินกระแสเยอะนะครับ เราปิดเบรกเกอร์แอร์นะครับเพราะว่าตัวนี้บันไดมันไม่ค่อยถึง 5 ไมโครนะ ถอดสายวัดข้างล่าง งานเข้าแล้ว วัดคาปา ก็ได้นะครับ5 ไมโคร ไมโครไม่ให้ แสดงว่ามอเตอร์น่าจะมีปัญหานะ ทีนี้แกะฝาครอบออกนะครับ ก็ไม่ทันฝุ่นพัดลมก็หมุนลื่นนะครับ เบอร์เพจกับเบอร์นี้ มอเตอร์นะ โอเคแล้วก็ เคยต้องใช้ ต้องวัดไฟดูนะครับ ต้องเปิดไฟวัดดู ตัวนี้สีขาวเป็น run นะ สีน้ำตาลเป็นสตาร์ทนะครับ common สีดำ วัดไฟดูทีนะ ขาวดำ ดูว่าไฟมากี่โวลต์ ไฟก็มา 231 โวลต์นะครับตรงนี้ ดำกับขาว ลมหมุนเอื่อย สำหรับ มือช่วยหมุน วัดไมโครก็ไม่แห้งนะ หมุนเอื่อยเหมือนเดิม วาล์วปิดครับเนี่ย ก็หมุนเอื่อยเอื่อยเหมือนเดิม ต้องวัด ปิดครับเนี่ย ต้องวัดโอห์มมอเตอร์ดู capa ก็ไม่เสียหรือว่ามันขาดใน วัดไมโครก็ได้นะแต่ต้องลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูเดี๋ยววัดโอห์มดูนะครับ run กับ common นะครับ สีดำนี่ ได้ 134 โอห์ม นะครับตั้งหมดโอห์มเนาะ ก็สตาร์ท เหลือ 36 โอห์มเองนะครับ โอเคอ่ะมอเตอร์ช็อตรอบครับ ชัวร์นะโอห์มน้อยนะครับ มอเตอร์มาแล้วนี่เบอร์บล็อกเบอร์ 13นะ หมุนขวานะ ออกขวา บล็อกของเขานะ ตัวเบอร์เริ่มเลย มอเตอร์ก็เป็น กันน้ำนะ แท้ๆ เลย แกะมาแล้วนะครับ มีรอยน้ำนะ 6201 ครับ สำหรับลูกปืน มอเตอร์ก็มีรอยไหม้ตรงนี้นะ ลองแกะดูก่อน รุ่นนี้ก็มีเทอร์โมฟิวส์นะครับ เทอร์โมฟิวส์ไม่ขาด มีรอยไหม้นะครับ ดูก่อน ช็อตหรือยัง ลองแกะดูกัน รอดไม่รอด ครับ แกะนะครับ นี่สีขาวที่เป็นรันนะ สปาร์ค รันสปาร์คกับสตาร์ทนะฮะ สตาร์ทลวดขาด อยู่ น่าจะรอดอยู่มั้ง เดี๋ยวก่อน สายสีน้ำตาลนี่นะ สปาร์คกับขาวขดรัน รันกับสตาร์ทสปาร์คกัน นะครับ นี่ก็ขูดแล้วนะครับ อันนี้สีดำเนาะ คอมมอน น่าจะเป็นรันนะ 261 โอห์มนะครับ ตัวนี้ขดนอกนี่นะ ขดในเป็นสตาร์ทนะครับ จาก 630 เป็น 177 นะครับ 176 176.9 โอห์ม โอเค วัดรั่วนะครับ ลง ตัวเล็กไม่ลงเนาะ ไม่ขึ้น โอเค น่าจะรอดอยู่ สีดำอยู่นี่นะ ตัวนี้ก็มีสปาร์คนะครับ แต่ว่าตัวนี้ดีอยู่ มันมีกระดาษ มีห่อกันความร้อนอยู่ ร้อนนะครับ ต้องพยายามล้างแอร์ ดูต่อนะ เข็มท้ายมีเส้นใหญ่กับเส้นใหญ่นะ ก็วัดโอห์มทีนะครับ เดี๋ยวไม่รู้จะได้หรือเปล่า ขาวดำ ตีไว้ 300 โอห์ม สตาร์ทนี่สูงนะครับ สาม 100 1K ยังโอเคเลยนะ สูงจังวะ ลองประกอบดูกัน รอดไม่รอดว่ากันอีกทีนะครับ โอเคครับ ก็ต่อแล้วครับ ต่อเทสนะ สีน้ำตาลเป็นสตาร์ท ขาวเป็นรันนะครับ คอมมอนเข้าสายไฟ ใส่ใบพัดแล้ว เปิดสวิตช์ครับ แรงนะ โอเค ใส่ไปอีกทีนะครับ เทสแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวต้องใส่ไปก่อน เปิดลองดูก่อนนะครับ โอเคครับ นี่ประกอบไปแล้วนะครับ เปิดลมแล้ว 4.65 นะครับ ความร้อน 40 นะครับ 41 นะ เราตกแรงแล้ว 41 กระแสแอมป์ไม่เพิ่มนะครับ ไม่เกิน 5 แอมป์อยู่ตอนนี้ ทำความเย็น R410 โอเคครับ ครอบฝาเรียบร้อยนะครับ ความร้อน 43 เอ้ย 14.3 นะครับ โอเค ผ่านแล้ว เอาออกนะครับ โอเคครับ ยังไงขอว่าจะมีประโยชน์นะครับ สวัสดีครับ